ราศีพิจิก การงานดี โดดเด่นก้าวหน้า การเงินดี แต่ระวังรายจ่ายเพิ่ม ความรักดี สุขสมหวัง สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันนะครับ ช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีพิจิก ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิกครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่าพิจิก งานดี มีความสำเร็จ หรือว่าท่านต้องการพรอันใดอันประเสริฐก็ให้ท่านพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอให้ท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์ลงไปครับ สัปดาห์นี้พยากรณ์ของวาสนาการงานการเงิน ความรักแล้วก็ดวงโชคลาภครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มีดาววาสนาเป็นดาวพระอังคารนะครับ สัปดาห์นี้ก็ยังครองตำแหน่งมหาจักรครับ ถือว่าตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดในรอบปีครับ อยู่ที่เรือนลาภะ โชคลาภลาภผลครับ วาสนาดีเด่นดังเป็นอย่างยิ่งนะครับทำอะไรก็ทำให้เต็มที่นะ ผลรออยู่แล้ว ดาวเปิดแล้วนะครับ วาสนาเปิดแล้ว อยู่ที่เรานะจะเปิดใจหยิบจับ หยิบจับทำเมื่อไหร่ก็สำเร็จนะครับ การงานก็ดี การใช้ชีวิตในครอบครัวก็ดีนะครับ ส่งเสริมกันดีครับ ดาวพระอังคารเป็นดาวจุลอริด้วยนะครับ เป็นความหมายทางที่ดีครับ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกมักมีโชคทางการแข่งขันครับ ท่านใดสอบแข่งขัน สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอบทุกเรื่องของการแข่งขันครับ ประมูลประกวดประเมิน คุณมีโอกาสเป็นผู้ชนะสูงมากนะครับ ดาวพระอังคารเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นแข็งแรงขึ้น หรือว่ารู้สึกว่ามีกำลังนะ มีกระปรี้กระเป๋าดีนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก ต้องบอกว่ายินดีด้วยนะครับ ดาววาสนาโดดเด่นเช่นนี้ แล้วก็มีดาวพระเกตนะครับ ย้ายราศีมา อยู่ที่เรือนมรณะเป็นความหมายที่ดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ย พระเกตเป็นดาวบุญใหญ่ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัย ก็ส่งเสริมเรื่องของสุขภาพร่างกายของชาวลัคนาราศีพิจิกเช่นเดียวกันนะครับ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นฟื้นขึ้น ท่านใดที่เป็นอยู่แล้วก็รักษาอยู่รักษาอย่างจริงจังครับ จะหายได้เร็วนะครับ ถูกกับดวงถูกกับโรค ถูกกับวิชาโหราศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็มองเรื่องของการเดินทางไกลก็มักจะแคล้วคลาดปลอดภัย มีโชคความสำเร็จด้วยนะครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีพิจิก มีดาวพระอาทิตย์ครับช่วงการงานนะครับ ก็ยังดีมากๆนะครับ เป็นเกษตราธิบดีงานยังคงมีการพัฒนา มีความมั่นคง มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ ท่านใดทำมาค้าขายช่วงนี้ก็ยังต่อเนื่องครับ ค้าขายดีมีกำไร ยอดขายยังเติบโตได้นะครับ การสังคมโดยรวมนะครับ ดาวพระเสาร์ ช่วงนี้ก็ถอยหลังก็จริงนะครับ แต่อยู่เรือนพันธุก็มองเรื่องของยังมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ กับเพื่อนร่วมงานหรือว่าสภาพแวดล้อมการทำมาค้าขาย ลูกค้ายัง พูดถึงยังบอกต่อให้กับคุณอยู่นะครับลาภผลโดยรวมครับ ดาวพระดาวพระพุธนะครับ กลับมาเดินปกติแล้วนะครับ หลังจากที่ถอยหลังมาตั้งหลายสัปดาห์เลยนะครับ นับจากนี้ไปจะเริ่มปกติแล้วก็จะ มีกำลังที่เพิ่มขึ้นในช่วงปลายเดือนอีกครั้งนะครับ เรื่องของโชคลาภมักมาจากการทำงาน มักมาจากการช่วยเหลือคนนะครับ มักมาจาก การทำงานร่วมกันกับคนหมู่มากนะครับท่านใดทำงานประสบองค์กรมีเกณฑ์เรื่องของ รายได้พิเศษจากการทำงานโบนัสคอมมิชชั่นหรือของกำนัลสินน้ำใจก็ยังมีแต่ถ้าเรื่องของช่วงนี้เป็นเรื่องของการประเมิน พิจารณาความดีความชอบสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกถือว่ามีเกณฑ์สูงมากนะครับสำหรับท่านใดที่ทำมาค้าขายโชคลาภมาจากการทำงานนะครับมาจากยอดขายคำสั่งซื้อที่มากขึ้นด้วยนะครับ งานใหม่ธุรกิจใหม่ช่วงนี้เริ่มต้นได้ช่วงแรกอาจจะเหนื่อยอาจจะมีบททดสอบอยู่บ้างแต่ระยะยาวมีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ดาวพระจันทร์ครับเจริญสุภะในสัปดาห์นี้ย้ายราศีอยู่สามครั้งนะครับช่วงที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ครับช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกก็มักได้รับความช่วยเหลืออย่างดีนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีครับในการเสนอโปรเจกต์โครงการผลงานต่างๆมักผ่านได้ง่ายแล้วก็ได้ความดีความชอบครับท่านใดทำมาค้าขายก็เป็นช่วงเวลาที่ดีครับในการเอาใจลูกค้ากลุ่มของลูกค้าประจำแล้วก็ลูกค้ารายใหญ่ด้วยนะครับลองดีลงานใหญ่ๆสามารถใช้ ช่วงเวลานี้เป็นฤกษ์ดีๆสำหรับคุณเลยนะครับ สิบเอ็ด สิบสอง เจรจากับกลุ่มของลูกค้ารายใหญ่แล้วมักทำได้ดี เจรจาขาคล่องปิดการขายได้ง่ายด้วยนะครับ สิบสามถึงสิบสี่ ครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรื่องการงานนะครับก็มักได้รับความช่วยเหลือเรื่องของการทำงานนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่า งานเนี่ย มีโอกาสให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถแล้วก็พัฒนาตัวคุณเองนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ายังดีนะครับ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ครับช่วงนี้ดาวพระจันทร์ มาเป็นราชาโชคครับอยู่ที่ลาภะก็มักมีโชคลาภจาก การทำงานนะครับหรือว่าการที่คุณได้มีโชคจากการเดินทางไกลจากการติดต่อประสานงานทางไกลรวมถึงได้รับ เรื่องของโชคลาภลาภผลด้วยนะครับจากผู้ที่มีอายุนักอายุมากกว่านะหรือว่าหัวหน้าเจ้านายทำมาค้าขาย มีเกณฑ์ได้ออเดอร์ใหญ่คำสั่งซื้อใหญ่จากลูกค้ารายใหญ่หรือลูกค้าประจำด้วยนะครับ เรื่องของการค้าขายออนไลน์นะครับในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ ต่อที่ดวงการเงินครับชาวลัคนาราศีพิจิกมีดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการเงินนะครับช่วงนี้ก็ยังพักองศานะถอยหลังอยู่หนึ่งร้อยสามสิบสองวันการเงินการหาได้ช่วงนี้นะครับก็ยังต่อเนื่องเพียงแต่อาจจะแนวโน้มลดลงไปบ้างนะครับท่านใดทำมาค้าขายวางแผนให้ดีกระตุ้นยอดขายครับเพราะว่าการงานดีอยู่แล้วลูกค้าประจำลูกค้ารายใหญ่พร้อมซื้อของคุณตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่อยู่ที่เรือนอริก็แปลว่าอาจจะมีคู่แข่งอยู่บ้างนะครับใครทำมาค้าขายหรือว่ารายได้ยังเข้ามาต่อเนื่องนะครับเพียงแต่มันมีรายจ่ายนะครับรายจ่าย รายจ่ายเกี่ยวกับ พลังงานนะครับดาวพฤดาวพฤหัสบดีกับสัมพันธ์กับดาวพระอาทิตย์เช่นนี้ก็รายจ่ายกลุ่มพลังงานครับ กลุ่มการแข่งขันส่วนหนึ่งนะครับก็วางแผนให้ดีครับบางท่านก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ ใน การประกอบสินค้าและบริการของคุณหรือว่าธุรกิจร้านค้าของคุณนะครับต้องซ่อมต้องแซมอีกก็วางแผนให้ดีครับเพราะว่ารายได้ก็ยังต่อเนื่องนั่นแหละครับแล้วก็ดาวพระศุกร์เรื่องของ บัญชีรับจ่ายนะครับเรื่องของรายจ่ายช่วงนี้ถือว่ากลับมาดีขึ้นนะครับ สภาพคล่อง ก็รู้สึกว่าจะมีส่วนของเงินสดที่มากขึ้นด้วย ก็บริหารให้ดีครับรายจ่ายส่วนหนึ่งเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับ คนในครอบครัวรายจ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาตัวคนเองนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โชคลาภทาง การเงินก็ถือว่ามีครับมักมาจากการทำงานช่วยเหลือคนนั่นแหละครับ ภาพรวมก็คือการเงินยังต่อเนื่องครับเพียงแต่วางแผนรายจ่ายที่มันจะแฝงมาส่วนหนึ่งไว้นะครับ จะได้มีเงินเหลือได้นะครับ เป็นทรัพย์สินในวันข้างหน้าได้ครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มีดาวพระศุกร์ครับ ดาวคู่ครองท่านใดที่มีครอบครัว มีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้กลับมาดีนะครับความสัมพันธ์กลับมาใกล้ชิดแล้วก็แน่นแฟ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เป็นราชาโชคอยู่เรือนสุภะด้วยนะครับ เป็นคนรักที่แบบผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหนุนหลังครับหรือว่าเอาใจกันมากขึ้น มีการที่ส่งเสริมให้ คุณเนี่ยมีการพัฒนาตัวเองครับ ในการทำมาหารายได้ แล้วก็การงานของคุณนะครับ ส่วนดาวรักใหม่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังโสดช่วงนี้รู้สึกว่าความรักหรือว่าเสน่ห์กลับมาดีแล้วนะครับ กลับมาดีดีกว่าเดิมด้วยนะครับ มีคนเข้ามา ถูกถูกใจเข้ามาคุยด้วย มีเกณฑ์ที่จะเป็นการพบรักทางไกล หรือว่าญาติผู้ใหญ่แนะนำมารู้จักกัน หรือว่าเป็นเกณฑ์ที่ จะอายุมากกว่าคุณด้วยนะครับ แต่ถือว่าดีนะครับ เพราะมองเรื่องของหน้าที่การงานก็มีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างดีด้วย เปิดใจคุยกันได้นะครับ แต่ต้องดูใจกันยาวๆสักพักหนึ่งครับ เพราะว่าดาวแห่งรักใหม่เนี่ยก็ยังถอยหลังก็ยังถือว่าคุยกันได้ดูใจกันสักพักครับ
ก่อนเข้าสู่ช่วงดวงโชคลาภ กระผมขอเป็นสะพานบุญ ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรผู้มีบุญสัมพันธ์ทุกท่าน ร่วมทำบุญ วัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมบุญเจ้าภาพ ติดลายม้าต่างไหม หน้าบันและรอบพระอุโบสถ ตามกำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ของทุกท่าน เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปครับ รายละเอียดติดตามได้ที่เพจวัดป่าเขาน้อย จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ และ กระผมขอกราบอนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกท่านในครั้งนี้ครับ
ดวงโชคลาภครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับมีดาวพระพุธครับเจ้าเรือลาภะนะครับเรื่องของโชคลาภลาภผล ในสัปดาห์นี้ครับดาวพระพุธครองตำแหน่งราชาโชคแล้วก็มหาจักรครับ เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณในช่วงนี้ก็คือเลขเกี่ยวกับการทำงานของคุณครับเลขตำแหน่งงานเลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณเลขเกี่ยวกับอาชีพของคุณนะครับหรือเลขหนึ่งครับส่วนดาวที่คุณจะให้โชควาสนานะครับดาวเด่นดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ดาวรองดาวพระศุกร์หรือเลขหกครับ สรุปรายสัปดาห์ครับชาวลัคนาราศีพิจิกครับการงานนะครับดีนะครับโดดเด่นก้าวหน้าครับการเงินก็ยังถือว่าดีต่อเนื่องครับเพียงแต่มันมีรายจ่ายแฝงนะครับแล้วก็ความรักถือว่าดีส่งเสริมความสุขให้กันและกันครับ ท้ายนี้ครับกับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิกพิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าพิจิกงานดีมีความสำเร็จ ขอให้ท่านมีการงานที่ดีมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ